สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมายังวัดกลางสวน ตำบลบางยะแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ก็จะมากราบนมัสการขอพรในวันขึ้นปีใหม่กับท่านพระครูปลัดสมพรนาถสีโรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับผมมาแล้วเห็นท่านพระครูกำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดใหม่นะครับนะโดยการที่ปรับปรุงอยู่ตรงหน้ามณฑปนะหลวงพ่อโตนะครับนะ ก็จะอยากจะให้ท่านพระครูบอกกล่าวว่าที่มาที่ไปของการปรับปรุงเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะท่านพระครูก็บอกคร่าวๆว่า เพื่อที่จะให้ญาติโยมที่เข้ามาภายในวัดได้มีความสบายใจ แล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่สวยงาม ยิ่งในยุคนี้ยุคช่วงโควิดนั้นเป็นยุคที่ยากลำบากนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการพระครูนะครับ
สถานที่วัดเพื่อให้เกิดความร่มรื่นสวยงาม ให้เกิดความสงบเรียบร้อย เพราะเชื่อว่าในช่วงนี้ดังที่เราได้ทราบได้ว่า โรคระบาดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมก็คงจะมีความรู้สึก ความไม่สบายกายไม่สบายใจความกังวลใจเพราะนั้นก็ถ้าเรามีโอกาสลองแวะเข้ามาหาสถานที่สงบสงบ พักจิตพักใจซึ่ง วัดกลางสวนก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสร้างขึ้นในสมัย รัชกาลที่สองเป็นวัดมอญซึ่งนอกจากประวัติของวัด จะมีความเก่าแก่แล้ววัดแห่งนี้ยังเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมตลอดจนถึงอดีตเจ้าวาดแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศหรือที่คนในพื้นที่ชุมชนมอญเรียกกันว่าหลวงพ่อช้างซึ่งประดิษฐานอยู่ด้าน ด้านหน้าบริเวณวัดนอกจากนั้นก็ยังมี ศาลปู่เจ้าสมิงพรายซึ่งเป็นศาลที่ชาวรามัญให้ความเคารพ นับถือนอกจากนั้นก็จะมีศาลตายายเป็นศาล ประจำเจ้าที่ของทางวัด นอกจากนั้นก็จะมี พระแม่ธรณีบีบนวยผมแล้วก็จะมี เสาหงส์ ซึ่งเป็นประเพณีของทางวัดกลางสวนเพราะว่าวัดกลางสวนเป็นวัดรามัญเมื่อมีงานสงกรานต์ก็จะจัดงานประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ นอกจากนั้นก็จะมีเจดีย์รามัญซึ่ง ด้านบนก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและที่สำคัญก็คือ ที่ญาติโยมถ้ามีโอกาสมาเห็นที่ต้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้านหน้านั้นก็จะมี หลวงพ่อพุทธเมตตา ซึ่ง มีพระพักตร์ที่สวยงามมากถ้าญาติโยมมีโอกาสก็เข้ามานมัสการสักการะบูชาองค์หลวงพ่อ พุทธเมตตาได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าท่านมีพระพักตร์ที่สวยงามจริงๆตามแบบฉบับ ของชาวอินเดียเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าญาติโยม มีโอกาสถ้าว่างก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่วัดกลางสวน ทางวัดกลางสวนก็ยินดีต้อนรับขณะบัดนี้ก็กำลัง ได้พระภิกษุภายในวัดตลอดจนถึงคณะลูกศิษย์ญานุศิษย์ก็ร่วมด้วยช่วยกัน โดยเฉพาะที่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นมณฑปหลวงพ่อโต มณฑปหลวงพ่อโตนี้ก็หลวงพ่อโตเป็น พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวรามัญหมู่บ้านมอญเดอฮโมซึ่งให้ความสักการะ ทุกๆครั้งที่ไม่ว่าจะมีทุกโศกโรคภัยโดยเฉพาะมีความไม่สบายกายไม่สบายใจนั้นจะเห็นได้ว่าญาติโยมก็จะมาทำการสักการะบูชา หลวงพ่อโตตลอดจนถึง อดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อพุทธโสธรหลวงพ่อพระแหลมเป็น องค์จำลองก็อยู่ที่วัดกลางสวนเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ นอกจากจะพา เยี่ยมชม มาดูศิษยานุศิษย์ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดสถานที่วัดเพื่อให้เกิดความร่มรื่นสวยงามแล้ว ก็ยังจะมีโอกาสได้มา เห็นสภาพของวัดที่มีการเปลี่ยนแปลง วัดกลางสวน ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมาก โดยเฉพาะ สิ่งถาวรวัตถุต่างๆที่ชำรุดทรุดโทรมนั้น ทางวัดได้ทำการ บูรณะซ่อมแซม เรียกว่าเกือบหมดทั้งวัด เพราะว่าอายุ ของวัดนี้ก็ ตกแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ทางวัดได้ทำการบูรณะซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยก็ยังเหลืออีกหนึ่งหลังก็คือศาลาปฏิบัติธรรมที่ทำการบูรณะไปแล้วก็ยังไม่ร้อยเสร็จเรียบร้อยดีก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะใกล้เข้ามา ถ้าญาติโยมไม่มี ไม่ติดธุระการงานใดๆก็มีโอกาสก็เรียนเชิญแวะเข้ามาที่วัดกลางสวนแห่งนี้
ครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากจะ ให้ท่านพระครูอวยพรปีใหม่ให้กับ ญาติโยมนะครับนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะเรามาขอพรจากท่านพระครูนะครับขอให้ท่านพระครูอวยพรให้พวกเรานะครับนะขอนิมนต์ครับ
ในช่วงปีใหม่ในปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มาถึงแล้วอาตมาภาพพระครูปลัดสมพร นาถสีโล เจ้าอาวาสวัดกลางสวนก็ขออำนวยอวยพรให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตลอดจนถึงผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นในปีนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ที่เจริญตั้งมั่น ด้วยพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ขอให้คุณของพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะองค์หลวงพ่อโตที่อยู่ณสถานที่นี้จงอำนวยอวยพรให้สาธุชนทั้งหลายจงผู้ที่เจริญตั้งมั่นด้วยอายุขอให้มีอายุยืนยาวนานตามอายุขัยวันนะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องณทัศนาสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีพละกำลังมีกำลังแขนมีกำลังขาจะประกอบกิจหน้าที่การงานปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาลายสิ้นไปคิดสิ่งหนึ่งมุ่งหวังประการใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองละไซขอผลพลานิสงส์ที่เธอทั้งหลายตั้งใจไว้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสดังทุกประการเทอญขอเจริญพร
สาธุครับ